เอามื้อนี้
หลังจากเสร็จแล้วแม่นบ่ครับครับ
หลังจาก เสร็จแล้วเฮาสิมากินแปะซะปลาเผากันบัดนี้
ไหนเบิ่งดูว่าแกกินไปบ่ท้าทายเหรออ้าว
กิน กินเลยบ่
อ่า
เออ
บ่ซีมเบิ่งเนาะบางหันเนาะ
อ่ะครับผม
เอาบัดนี้ โอ้ตอนบักใหญ่ดิ
เออ
ผักก็บ่หลายดอกเพราะว่ามันน่าอึดผักเนาะยามนี้เนาะ
ครับผม
คันยามมันบ่อึดผักโอ้ยคักแล้ว ผู้ใดน้ำจิ้มแหม
น้ำจิ้มสูตรเด็ดรสเด็ด
อืม สูตรโบราณ อืมเห็นบ่เป็นตาแซ่บมีแต่ว่าบ่พริกใส่ดอก
เอ้ยเปีย
ครับ
บักพริกหน่วย
อืม
บักพริกหน่วย
แซ่บครับว่าที่นี่
อืม แซ่บพี่น้อง
เพราะว่าผู้มักเผ็ดต้องหาพริกหน่วยมา
อืม บรรยากาศก็ดี กินอยู่เฮียนนี่พี่น้องบ่ได้กินอยู่ทุ่งนานี่
<laughs> ครับผมอ่าอยู่เฮียนเนาะ
อืม กินอยู่เฮียนแต่ว่า มันสิอยู่กับติดกับทุ่งนาแหมบรรยากาศมันรู้สึกว่าดีเนาะ
<laughs> ครับผม
ตะเว้นกับเพื่อติดตกดินเพื่อติเบิดแสง
อืม
<laughs>
คนเคยมาเล่นมาน้ำผู้ใดมาก็ว่าโอ้ยมักหม่องนี้แล้ววะผู้ใดก็ว่าถ้ามักหม่องนี้ล่ะ บรรยากาศมันดี
อืม
มาพี่น้องมากินน้ำกันบาดนี่แซ่บอีหลี
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เผ็ดบ่
อืม
พอดี
พอดี
พี่แต่ว่าผักเขาหน่อยเพราะยามนี้มันบ่มีผัก
เอาเบิ่ง จิ้ม อ่าอันนี้
เออ
ถ้ามันยามอึดผักไข่แน่
ปลา
เอา
เนาะ
เอาน้ำจิ้มตักนัวๆให้เพิ่นเห็นนะ
อ้าวตักคำโปมๆครับนี่
นี่น้ำจิ้มเด้อนี่พุ่น อืม
เอาอืม <laughs> ไอ้มันแซ่บอะเนาะ
อืม
อ่ะ
คิดฮอด แม่อำเภอเนาะ
อืม
จังใดครับ
สมัยตั้งหลายปีแล้วหลายมันสิบกว่าปีแล้วบ่
โอ้ย
เขาเจ้าเปิดงานอยู่บ้านนั่น
อ่าบ้านโคกลางน้ำหมูเนี่ย
บ้านโคกกลางนาหมูแหมจักมัน
โอ้ยนายอำเภอกินคักนะ
จักมันงานอีหยังดอกจำบ่ได้ ในอำเภอเรากินดีดีกินแล้วแล้วระวางสิล่ะ ป้ามาหนีพะนะมันหยังได้วางสิ
เพิ่นมีหยังเพิ่นมาจั่งใดบัดนี้
อันนี้เพิ่นก็เลยว่าอั่น ป้าน้ำจิ้มหยังบ่พะนะ
ครับ
เป็นหยังแม่เลยวางสิให้ผมขอไปฝากแม่บ้านในเด้อว่าซั่น
อ่า
เอ้าขอก็ได้ดิล่ะแม่เลยวางแต่ว่าปลาเบิดแล้วดิแม่เลยวางสิเนาะ
<laughs>
บ่เป็นหยังครับว่าตั้งแต่ได้น้ำจิ้มผมว่าน้ำจิ้มมันแซ่บพะนะผู้ใดเป็นผู้เฮ็ด ก็กับ ก็ข่อยนี่ล่ะเป็นผู้เฮ็ดแม่ก็เลยวาง
<laughs>
บ่ว่าป้าบ่ว่าฉันบ่ว่าหยังเด้
ก็เลยว่า
ว่าแบบบ้านๆ
ครับผม
อืมเว้าแบบบ้านๆก็เลยว่าข่อยนี่ล่ะเป็นผู้เฮ็ด
อ่า อ่าเดี๋ยวพาเบิ่งวิวนะฮะ
อืม
วิวหลังบ้านเนาะ เป็นภูครับจริงๆมีภูสองหน่วยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ
อืม
นี่แหละครับงามสำหรับยามตะเว็นแสงอ่อนๆจั่งซี้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องข้างหลังงาม
อืม
อืม
อ่านี่เบิ่งครับโอเคอ่ะที่นี่มามาเบิ่งพาเพิ่นเบิ่งเพิ่นกินเบิ่งเด้อว่าไทยอีสานนี่กินเป็นตาแซ่บแท้ไทบ้านเรา
อืมแต่บ้านเรากินหยังเป็นตาแซ่บอยู่
พากันกินดู๋บ่แปะซะนี่
กินดุ
กินดูอยู่
บ่ครับนั่นล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง
มักกิน
วิถีชาวบ้านเนาะ
กินดุแต่ว่าลางเที่ยก็บ่เฮ็ดก็ไปซื้อเขามากินก็โอ๊ยมันบ่ถึงใจคือเจ้าของเฮ็ดเอง
<laughs> อา อื
กินแบบวิถีชาวบ้านนี่ล่ะ
ม ครับ
อืม
สมัยแต่กี้ไทบ้านเราพากันกินกับหยังยามแลงยามหยังจั่งซี้
ทำไมแต่กี้บ่มีปลานิลดิ
ครับ
ยามมันไปหาปลาคอได้แปะซะเขาเจ้าบ่เผาที่ตะกี้
ครับ
เพิ่นนึ่งเอา
นึ่งเอานึ่งคันบ่มันก็น้ำมันพืชใส่ให้มันมันน้ำมันหมูใส่มันมันแต่ว่าบ่ได้ใส่เส้นอันนี้เพิ่
อื ม ครับ
ใส่
นสิใส่ข้าวปุ้นเนาะใส่ข้าวปุ้น
อืม หาซื้อข้าวปุ้น
สมัยแต่กี้
จั่งใดจั่งค่อยได้พากันคิดเฮ็ดเส้นจั่งซี้เกาะที่แรกแม่เว้าให้ฟังกันดู
อืม
<laughs> ยำอยู่เว้าบ่ได้ <laughs>
แม่บ่มักข้าวปุ้น
อาครับผม
อืม
บ่แม่นบ่มักข้าวปุ้นมักข้าวปุ้นอยู่แต่บ่มักกินข้าวปุ้นกับแป๊ะซะ
เออเนี่ยว่ามักกินข้าวปุ้นกับแปะซะ
เออ
แม่ก็เลยเห็นเขามาขายเส้นเนาะ
ครับ
ก็เลยซื้อเส้นมาเฮ็ด
อืม
มันไงว่าเอ้ามันสิถือกันบ่ล่ะเหลี่ยมพะนะตะกี้มันเฮ็ดปลาซาปลาอันนั้นเนาะปลานึ่งเนาะ
ครับผม
แม่เลยว่าห้วยมันเส้นคือกันที่มันสิบ่กินได้อยู่บ่ในแม่ว่าซั่นเลยพากันเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็หึเดี๋ยวเลยว่าคือแซ่บเถอะวะซั่นว่าบัดรุ่นเราบ่ต้องเอาอันข้าวปุ้นเนาะว่าซั่นแล้วหันมาก็เลยบ่ใส่ข้าวปุ้นจักเทื่อก็เลยกินแต่กับอันนี้นะ
อืม อ๋อ
ว่ามันแซ่บ
เฮ็ดมาหลายปีแล้วแม่นบ่
โอ้ยเฮ็ดมาแต่โดนแล้ว
พ้อตอนเห็นแม่เฮ็ดกินจั่งซี้เที่ยแรกนี่ตกใจบ่ว่า
บ่
ว่าบ่คือเอ้าไทบ้านคือพากินจั่งซี้บ่ได้ว่าหยังบ่
มันบ่มีก็เห็นเฮ็ดก็เออแปลกดีเท่านั้น
บัดกินแล้วมันผันแซ่บกว่าขาวปุ้นบ่
เออ้
อืม
อืม
นะครับพ่อแม่พี่น้องจั่งว่านี่เนาะครับเส้นอันนี้เนาะ
อืม
ผมก็เคยไปเฮ็ดพนักงานสู่พนักงานกินตอนในช่วงผมอยู่ปั๊มก่อนกลับมาบ้านพนักงานก็ว่าแซ่บเดะนะครับสูตรก็สิเห็นตามที่เฮ็ดไปก่อนหน้านั้นแล้วล่ะเนาะนะครับเราก็มีสูตรสอนเฮ็ดอยู่เนาะอยู่อีกคลิปหนึ่งเนาะแม่นบ่ครับ
เอออีกคลิปหนึ่ง
นั่นล่ะครับ
จั่งว่า
จั่งว่า
เบิ่งวิธีเฮ็ดนั่นล่ะมันจั่งค่อยสิแซ่บคัก
อืมอ้าวโอ๊ยมาคำใหญ่แล้ว
อืม
โอ้แซ่บเดะพี่น้องเทิงร้อน
อืม แค่เหนือมันจะมืดก่อนเนาะ
<chuckles>
อืม
ตะเว็นก็สิตกดินเพราะตะเว็น
เออ
อยากฝากอิหยังกับพ่อแม่พี่น้องแหน่นี่สำหรับเบิ่งคลิปนี้
คันเบิ่งคลิปนี้แล้วเนาะก็อยากให้พี่น้องลองเฮ็ดกิน
อืม
เบิ่งว่า
ครับ
สูตรโบราณกับสูตรสมัยใหม่นี่มันคือกันบ่แต่ว่าสมัยใหม่นี่บ่รู้จักดอกจักเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพราะบ่เคยเฮ็ด
อืม น้ำจิ้มนี่เขาเจ้ามาแต่เก่าแล้วแม่นบ่เห็น
อันนี้น้ำจิ้มมาแต่ใดเท่าใดเดะนี่
อ๋อ น้ำจิ้มแป๊ะซะเนาะครับ
เออตั้งแต่สมัยพู้นล่ะแม่เป็นเด็กน้อยพู้นล่ะ
สูตรถั่วตัดเนาะ เออสูตรถั่วดินนะครับ
เออ อันนี้ล่ะ แต่ว่า
เพราะว่าเอ่อ เห็นกินนำตาม อั่น ไอ้ที่เราซื้อนำเขาส่วนหลายมันก็บ่เป็นน้ำจิ้มจั่งซี้นะ
เออ
ผมก็หลายเที่ยอยู่แต่ก็เลยบ่คิดอยากกินแป๊ะซะ เพราะว่าคือติดแป๊ะซะนำแม่เจ้าของนะครับ
ก็มีแต่พาเฮ็ดจั่งซี้กินก็เลยเฮ็ดจั่งซี้เลยแหม
จั่งซั้นล่ะ ครับ
สูตรน้ำจิ้มตลาดทั่วไปเขาสิบ่ใส่ถั่วส่วนมาก
จักเขาเจ้าใส่หยังดอกซื้อมายามใดก็บ่ค่อยกินนะ
ซื้อมาแล้วมันบ่แซ่บแหม
คันซื้อมาจั่งซี้ก็พากันมาเฮ็ดน้ำจิ้มกินเอาใหม่จั่งซี้แหมว่ามันจั่งแซ่บจั่งซี้ล่ะ
อืม
คือจั่งอั่นอิหยังพวกอั่นเขาใส่น้ำจิ้มพวกซื้อทอดโครงไก่ซื้ออิหยังก็ตาม
ครับ
ซื้อมาแล้วน้ำจิ้มสิบ่กินสิมาเฮ็ดใหม่
อืม
มันสู้สูตรรสเด็ดบ่ได้สูตรของเจ้าของ
ครับผม
อืม
โอ้ย มันแซ่บแท้เนาะ
โอ๊ยแซ่บคักแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
นะครับ ก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปเกษตรคิดว่านะครับ
อืม
เราก็เฮ็ดหลากหลายนั่นล่ะนะครับ
หลากหลาย
กินเที่ยว ตอนนี้ <chuckles> ลูกชายก็บ่ได้มาถ่ายเพราะว่าไปเฮ็ดงานนะครับ เพราะว่ามันก็เนาะช่วงโควิด แต่ว่าถ้าคลิปมันเฮ็ดดีเฮ็ดหยังมีรายได้ เราอาจจะได้ออกจากงานมาเฮ็ดแบบเต็มที่กว่านี้ขึ้นนะครับ
แม่น
ก็ช่วงนี้เราก็ อะ สู้สู้ทางนี้ไปก่อนนะครับ ทางนี้ก็เฮ็ดได้เท่าที่เฮ็ดเนาะ
อืม ยุคโควิดเด้อพี่น้อง <chuckles>
<chuckles> นะครับ อันนี้เมนูสำหรับกินอยู่บ้านนะครับผู้ใดอยู่โควิดกักตัวก็กินพอบ่เครียดบ่หยังหลายแต่ว่าก็
เออ อืม
ก็ต้องเข้าใจว่าหลายหลายคนก็เครียดเนาะครับ เพราะว่าจากที่
ลงทุนบ่หลายเด้พี่น้อง
ครับ
อะไรเพิ่นฟังแหน่เนี่ย
อ่า ปลาจักบาท
ขนาด
อันเส้นสามสิบบาท
ครับผม
อันนี้ก็สิบบาท
ครับ
อันนี้ก็
ยี่
สามสิบบาท
สามสิบ ปลาเดะ
ปลานี่ห้าสิบแปดบาท
ครับผม
เท่านี้ล่ะ
แล้วก็ถั่ว
ถั่ว ถั่วของตัวเจ้าของ
ถั่วเจ้าของพริกบักนาวหมดของเจ้าของ
เอาสมมุติว่าซื้อเลยเอาน้ำจิ้มต้นทุน
สมมุติว่าซื้อเนาะ บักถั่วก็เราซื้อมา
อ้าว เดี๋ยวผมตีให้ บักถั่วยี่สิบ พริกสิบบาทแต่พริกสิบบาทเอาไว้ตำเฮ็ดคาบอื่นได้นำ
ยี่สิบบาทสิบ อืม
เออ
อ่าน้ำปลาเราก็สิมีอยู่แล้ว
ถั่ว
เออ
ชูรส
แม่น
นะครับ
ผงชูรสอิหยังหมู่นี่มันมีน้ำตาลมันมี
กะอ่ากระเทียมดองจักบาทเกาะ
กระเทียมดองห้าบาท
ห้าบาท อ่า ประมาณนะครับ ต้นทุนส่ำนี้ไปไล่เอา ผมก็คำนวณให้บ่ได้ก็ประมาณ
ปลานี่เราซื้อเอาตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้
อะ บ่เกินสองร้อยกินได้
บ่อุ้ยอยู่นี่บ่พอร้อยเดะนี่
บ่
เออ
เออบ่พอร้อย
เอาเป็นแบบว่าหลายหลายคน อันนี้เรา
ถ้าหลายคนก็สิ
ของเรามีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าบ่มีผู้ใดบ่มีก็เออ
สองร้อยของเรามีอยู่แล้วซื้อปลาตัวใหญ่
บ่เกินสองร้อย
อันเราซื้อเขาตัวขนาดนี้มันร้อยห้าสิบเนาะ
ถ้า
อืม
ที่เขาย่างไว้ครบชุด
กินห้า ห้าคนก็ปลาสองตัวนะครับ ปลาสองตัวกินห้าคน
อืมแม่น
เออ
ห้าคนก็ปลาสองตัว
คันนับเป็นโลก็เอ่อ
สองโล
สองโลห้าคน
อืม
โลหนึ่งก็กินคน อ่า สองคนสามคนได้นะครับ
สองคนสามคนก็กินบ่หมดพู้นล่ะ
เออ กินบ่เบิดเส้นนี่ลวกเบิดห่อโอ้ยกินนี่ถึงใจก็สิหันผู้กินเหล้ากินเบียร์ก็สิมีค่าแก้มอันนั้นอันนี้
นะครับ <laughs> บ่กินเส้นซื่อซื่อบ่ใส่น้ำจิ้ม <chuckles>
เออ
จั่งซี้ก็แซ่บเดะเพราะว่าเราปรุงแล้วแหมมันใส่ซอสนำเนาะ
นะครับ เออ
เออ
ครับผม กินหอม
ใส่ซอสใส่ซีอิ๊ว
ๆกระเทียมดองเออ กินหอม
อา
ๆกระเทียมคั่วเนาะ
น้ำหอม อืมหอมกระเทียมเจียวพร้อม
เออ
อ้าว
อืม อ้าว
นั่นแหละครับ เกษตรคิดว่าอยากฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ
เออ
จ้า
ครับ ขอบคุณ แล้วก็
อา สวัสดีครับพี่น้องเออ
สวัสดีครับ บัดทีนี้ก็สิได้ไปกินเด้อบัดนี้ ช่างกล้อง
เออ
ตากล้องบัดนี้ <laughs> สวัสดี
อืม
อยากให้เฮ็ดกินอยู่ดอกมันบ่หมดหลายอืม
ครับ ครับผม อาลาดิ นี่ครับน้ำจิ้มแจ่ว อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ อา ภาพบรรยากาศงาม ๆ เนาะ